สวัสดีครับ ข้อนี้ยังต่อกันอยู่ที่จำนวนอนุภาคมูลฐานภายในอะตอมนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าอะตอมของธาตุ X มี สิบสี่ นิวตรอน และไอออนที่เสถียรของธาตุ X ก็คือ X สามบวก ซึ่งมีอยู่ สิบ อิเล็กตรอน ธาตุ X มีเลขอะตอมแล้วก็เลขมวลเป็นเท่าใด นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับคำว่าไอออนที่เสถียรของธาตุ X แปลว่าธาตุ X นี้จะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่คล้ายกับแก๊สเฉื่อย กลายเป็นบวกสาม ซึ่งมี สิบ อิเล็กตรอน เอ่อ เรามาดูตรงนี้ครับ x บวกสาม หรือ x สามบวกมีทั้งหมด สิบ อิเล็กตรอน ถูกไหมครับ มีทั้งหมด สิบ อิเล็กตรอน แต่ถ้า x ธรรมดาที่ไม่เป็นประจุ หมายถึงว่าคำว่าสามบวกแปลว่าเสียอิเล็กตรอนไปสามตัว สาม อิเล็กตรอน ถ้าเป็น x ธรรมดา แปลว่าจะต้องมีอิเล็กตรอนทั้งหมดเป็น สิบสาม อิเล็กตรอน ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวอิเล็กตรอนตรงนี้บ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง บ่งบอกถึงเลขอะตอม บ่งบอกถึงเลขอะตอมครับ ดังนั้นเขาถามว่าเลขอะตอมเท่ากับเท่าไหร่ ตอบเลยว่าเลขอะตอมคือ สิบสาม ครับ เป็นไปได้ก็คือข้อขอไข่กับข้อขอควายครับ ต่อไปถามว่าเลขมวลครับ เขาถามว่าเลขมวลเป็นเท่าใด นิยาม concept ของคำว่าเลขมวลคือ เลขมวลเกิดจากโปรตอนครับ รวมกับนิวตรอน โปรตอนรวมกับนิวตรอนนั่นเองครับ โปรตอนธาตุ X มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบสาม ดังนั้นเลขอะตอมสามารถบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอนได้ครับ ดังนั้นถ้าเราทราบแล้วว่าจำนวนโปรตอนเท่ากับ สิบสาม โจทย์กำหนดให้อีกว่านิวตรอนเท่ากับ สิบสี่ ใช่ไหมครับ โจทย์บอกว่านิวตรอนเท่ากับ สิบสี่ นิวตรอนถูกต้อง บวกนิวตรอนอีก สิบสี่ นิวตรอน ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นเลขมวลนะครับ ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นเลขมวล ซึ่งตรงกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับดังนั้นข้อนี้เราจะตอบกันที่ข้อคอควาย นั่นก็คือเลขอะตอมเท่ากับ สิบสาม เลขมวลเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อนี้เฉลยข้อคอควายนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ